น้ำแดงเอาไป
แต่
อันนี้
กินยา
ครับ
อะไรเนี่ยชื่อ
นอนนิ่ง
ใช้
ธนพรเลย
นั่ง นั่ง
นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ ไหนน้องอีกล่ะ
เทพ
ขอไปเอาน้ำก่อนที่บ้านขอยืมน้ำก่อนนะ
เทพ
วันนี้ใครเก่ง
หนูกินง่ายมาก
ใครเก่งกินยา
ไอ้เบส หนูกินง่ายมากสองคน
พ่อใครก่อนครับ
กินยาเม็ดก่อน
หนูก่อนหนูต้องขอกินด้วย
ขอก่อนไม่ได้พี่ก่อน
หนูก่อน
อย่าเพิ่งยุ่งสิเดี๋ยวให้
ยาทำไมหนูต้องกินยาเม็ดด้วย
ทำไมหนูต้องกินยาเม็ดด้วย
ก็ตัวใหญ่แล้ว
คนไหนโตแล้วก็ต้องกินยาเม็ดได้
ไม่โตก็ต้องกินยา
หนูโตแล้วหนูเป็นพี่แล้วเป็นพี่ใคร
พี่ไหน
เป็นพี่ของคนไหน
พี่จะกินนะ
คนไหมเนี่ย6 คนไหม
ไปเองนี่
เดี๋ยวเอาให้กิน
หนูก่อน
อย่าบังอย่าบังเทพ อาปากกว้างเงยหน้าขึ้นด้วยเงย
น้ำ
อาปากเงยหน้าด้วย
หนูเป็นพี่ใหญ่ก่อนไม่เหรอ
เป็นพี่อามาพี่ใหญ่พี่ใหญ่โอ้ย อาปาก
พี่ใหญ่
มาเร็วเร็วเร็วแขก เงยหน้าด้วยเงยหน้า ตาม
ดูออกก่อน
ตาม ทัน
เย็นซื้อผิด
ทำเงยหน้าขึ้นน้องท
ปากใหญ่
ำน้องทำเงยหน้าขึ้นเงยหน้า โอ้เก่ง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 ทุกคนเลย
ง่ายมาก
ใช่
มาอร่อยง่ายมาก
เอฟนั่งตรงนู้นดิ
หนูไม่หยุดปากเลยหนูก็กินต่อ
เออ
ไอ้น้ำหนูกินหมดแล้วหนูไม่หยุดปาก
นี่มือมี
ก็น้ำที่ท้ายรถไง
หมดแล้ว ใครกินน้ำยกหมดมิด
อาปาก เงยด้วยดิเงยหัว
น้ำมันก่อน
มาเร็วๆมาใกล้ อาปากเงยหน้า
กินง่ายมาก
อัน
พี่ใหญ่